ค่ะมาเลาะเบิ่งค่ะ แปลงหญ้าเนาะรอตาตาไปเกี่ยวหญ้าทางอื่น แปลงนี่สงสัยเป็นหญ้าขนจ้ะเนี่ยหญ้าขน นี่ค่ะ แปลงนี่ค่ะพี่น้องเป็นหญ้าในค่ะมื้อนี้อิวสิมา <laughs> ขอจีบเอาหญ้าในตาจากถุงสองถุงไปจ่อมค่ะจะแลกกันกับแพงโกล่าตามา <laughs> อันนั้นเป็นหนองน้ำค่ะทางย่างไปเบิ่งค่ะบรรยากาศดีค่ะ ตรงนี้เป็นที่หลังโรงน้ำตาลค่ะ กะบ่เชิงหลังแห้งค่ะ เป็นเยื้องๆก่อนก่อนถึงโรงงานนั่นค่ะ นั่นค่ะเป็นโรงงาน นัดกับตาไว้ประมาณห้าโมงเนาะกะน่าจะเกือบจะกลับแล้วแหละนี่ค่ะโรงเรือน มันกะต่ำเนาะเพราะว่าย้านลมค่ะ ตาเฮ็ดต่ำไว้เผื่อย่านลมว่าซั่นแม่นแต่เวลาน้ำมากะลอยน้ำคือกันจากฝั่งนี้น้ำออกหลายหม้องนี้กะตากขี้ค่ะ ตากขี้จักหน่อย ได้ขายเด้อค่ะนี่ ตาเลาขึ้นไวนิลแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนขาออกไปอิ๋วจะถ่ายให้เบิ่งขึ้นไวนิลแล้วพ่อพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มก็เจ้าขาวผ่อง ผสมจริงได้แล้วค่ะพี่น้องมีผลงานเจ้าขาวผ่องให้เบิ่งหลากหลายแล้ว เพราะว่าอยู่เคยมาเบิ่งเทื่อนี่เทื่อสองค่ะ มาเบิ่งช่วงนั้นคือลูกขาวผ่องยังน้อยอยู่ตอนนี้น่าจะสี่เดือน เกือบเข้าห้าเดือนแล้วน่าจะเป็นสาวแล้วค่ะ แต่ว่าแปลกกินเนาะยังบ่เข้าไปเทื่อรอเจ้าของเพิ่นมาก่อนจ้า